ครับ สวัสดีครับพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระเหรียญนะครับ ครับพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ทุกท่านอาจจะไม่เคยรู้ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้ครับว่า ว่าเหรียญนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับว่าเหรียญนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ จัดสร้างปีไหนนะครับครับ ออกวัดอะไรนะครับ ครับมาดูกันเลยนะครับ ครับพระเหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ รุ่นนี้จะสร้างอยู่ หลายเนื้อนะครับ มีเนื้อ มีเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ แล้วก็เนื้อฝาบาทนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ มีสามเนื้อนะครับ รุ่นนี้นะครับ ครับ มาดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ เหรียญนี้เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ ครับ เหรียญนี้เป็นหลวงพ่อบุญนานะครับ ทันมะทินโมนะครับ ทันมะทินโมนะครับ ถ้าผมอ่านผิดอ่านถูกก็ขออภัยนะครับ ทันมะทินโม หลวงปู่บุญนานะครับ ครับ ครับ หลวงปู่บุญนารุ่นนี้นะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ไม่ใช่เนื้อทองเหลืองนะครับ ฝาบาทนะครับ ออกวัดป่านะครับ โสติผลนะครับ โสติผล โสติผลนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับ จะมีตอกหมายเลขนัมเบอร์นะครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ สองหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ครับ สวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เหรียญหนานะครับ เหรียญไม่เจาะห่วงนะครับ ไม่เจาะห่วงนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ ครับ ด้านหลังนะครับ จะเป็นนะครับ รุ่นบุญศึกษานะครับ รุ่นบุญศึกรุ่นบุญศึกษานะครับ หลวงปู่บุญนานะครับ สังเกตนะครับ ผิวเหรียญก็จะมีเส้นเส้นขนแมวนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าเส้นสายฝนนะครับ วิ่งวิ่งผ่านนะครับ เฉลียงเฉลียงนะครับ วิ่งผ่านเฉลียงเฉลียงนะครับ ก็เป็นเหรียญที่สวยสดงดงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ก็จะหนานิดนึงนะครับ เหรียญท่านก็จะหนานิดนึงนะครับ แล้วก็ตอกตัวนะตรงตรงตรงหน้า หน้าอกหลวงปู่ท่านนะครับ แล้วก็มีเหมือนรอยยันนะครับ อันนี้ยัน ยันเหมือนยันยันอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับ ทุกท่านดูนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้รุ่นรุ่นบุญศึกษานะครับ รุ่นบุญศึกษานะครับ อันนี้ผมก็ได้มานะครับ อีกเหรียญหนึ่งผมกำลังจะไปจีบเอานะครับเหรียญหนึ่งนะครับ ผมกำลังจะไปจีบเอาอยู่นะครับ ก็ตามจริงนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะเป็นชุดนะครับ จะเป็นชุดคู่กันนะครับ จะเป็นชุดคู่กันนะครับ จะเป็นสองเหรียญนะครับ จะเป็นทองแดงกับ กับทองฝาบาทนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ จะคู่กันนะครับ ผมเห็นอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ผมได้ก็เลยเอามาเหรียญหนึ่งก่อนนะครับ สวยมากนะครับ รุ่นบุญศึกษานะครับ เอกลักษณ์นะครับ ก็ดูดูความคมชัดเป็นหลักนะครับ แล้วก็ความคมนะครับ ความคมของเหรียญนะครับ รุ่นนี้ก็ ก็เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่นะครับ ที่ทำได้สวยสดสวยสดงดงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับ แบบทำแบบ เรียบง่ายนะครับ ทำแบบเรียบง่ายนะครับ แต่แต่แฝงด้วยศิลปะ ศิลปะ อย่าง ลงตัวนะครับ ผิวเหรียญโลหะนะครับ จะมีรอยเขม่านะครับ รอยเขม่าดำๆอยู่นะครับ นะครับ เนื้อฝาบาทนะครับ รอยเขม่าดำๆนะครับ ลุงบ้างเขม่าดำบ้างนะครับ อันนี้เป็น เป็นคล้ายๆว่า กระแสของเนื้อเนื้อโลหะนะครับ กระแสของเนื้อโลหะนะครับ เนื้อทองฝาบาทนะครับ รุ่นนี้จะมีสามเนื้อนะครับ จะมีเนื้อกระไหล กระไหลทองนะครับ ทองแดงกระไหลทองนะครับ แล้วก็ทองแดงนะครับ แล้วก็เนื้อทองเนื้อทองฝาบาทนะครับ ถ้าผมพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยนะครับ ก็ อยู่ประมาณนี้นะครับ หลวงพ่อท่านนะครับ อยู่แค่ประมาณนี้แหละครับ ก็เป็นเหรียญที่ถือว่า จัดทำได้ สวยสวยสดงดงามอีกเหรียญนะครับ น่าเก็บนะครับ น่าเก็บไว้บูชานะครับ ใครมีใครเห็นนะครับ เก็บไว้บูชานะครับ รุ่นนี้นะครับ ตามจริงนะครับผมจะหากล้องมาส่องดูตำหนินะครับ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับตำหนิท่านมีเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่ากระแสเนื้ออย่างเดียวนะครับ กระแสเนื้อก็มีนะครับ กระแสเนื้อก็ใช่นะครับ กระแสเนื้อก็เป็นโลหะผสมที่ท่านผสมลงตัวนะครับ ทำให้ทุกท่าน หรือทำให้พวกที่เก๊นะครับ เก๊ไม่ไม่ได้นะครับ เก๊ไม่เหมือนแน่นอนครับ เพราะว่ากระแสโลหะนะครับ ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามดูคลิปผมนะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆพระดังๆนะครับ จากจังหวัดต่างๆนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ